สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ทุกคนอยู่กับเกษตรน้องใหม่ครับผม มื้อนี้เป็นมื้อดีครับวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดครับปีสองพันยี่สิบสี่นะครับหรือว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มื้อนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับหรือว่าโคราชนั่นเองนะครับผมจะมาปลูกผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับอันนี้ผมได้ วัดพื้นที่ไว้แล้วนะครับผมซื้อต้นพันธุ์มายี่สิบต้นครับผมเตรียมพื้นที่ปลูกนะครับห่างกันประมาณสี่เมตรครับกะเอากะคร่าวๆนะหนึ่งหลุมนะครับนี่หลุมที่สองครับผมหลุมที่สามครับอันนี้หลุมที่สามนี่เตรียมไว้นะครับในหลุมที่สามครับหลุมที่สี่ตรงนี้ครับนี่กะเอาประมาณห่างกันประมาณ สามถึงสี่ เมตรครับผมพื้นที่ก็มีปลูกผักปลูกอย่างครับแต่ว่าตอนนี้ ขยายโครงการมาเป็นอีเฮดผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าผักสาบหรือผักอีนูนเป็นยังไงนะครับผมเคยพาไปปลูกอยู่สุรินทร์มาแล้วนะครับก็เลยเอามาขยายอยู่โคราชไปไปเบิ่งของที่ผมเตรียมไว้ทั้งนี้ครับนี่ต้นพันธุ์สั่งมานะครับมาถึงแล้วนะครับพักไว้ประมาณสองมื้อนะครับพร้อมปลูกครับผมเดี๋ยววันนี้ผมปลูกสี่ต้นนะครับแต่ว่าอีกที่เหลือนั้นให้พ่อกับแม่ปลูกไว้ให้เนาะตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับจริงๆผักสาบหรือผักอีนูนนะครับต้องปลูกช่วงประมาณแล้งๆครับบ่มีแดดครับให้เขาได้พักฟื้นตอนกลางคืนนะครับแต่ว่านี่ผมต้องเฝ้ากลับก็เลยปลูกประมาณสี่ต้นครับที่เหลือให้พ่อกับแม่ปลูกช่วงแล้งครับผมอ่าอันนี้คือต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์แท้ครับและสิ่งที่เตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับเอาไว้ล้อมไก่ครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับไม้ไผ่ครับผมนี่ ไม้ไผ่อันนี้ก็ไว้สำหรับให้ต้นพันธุ์เขาเลื่อยนะครับปลูกเสร็จปุ๊บพร้อมกับปักลงสิครับเขาได้เลื่อยขึ้นเลื่อยขึ้นเลื่อยขึ้นนะครับปลูกเสร็จก็ต้องปักเลยนะครับแล้วพื้นที่ของผมนะก็คือเป็นดินทรายครับพื้นดินบ่ค่อยดีปานใดนะครับผมก็เป็นเกษตรน้องใหม่ครับอันใดดีผมก็เอาอันใดบ่ดีผมก็เอานี่ครับดินปูครับผมดินผสมใบก้ามปูเขาบอกว่าก้ามปูดีผมก็จัดก้ามปูครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับแค่บอกซื่อๆอ่าดินพร้อมปลูกนะครับอันนี้เป็นดินแกบดำนะครับอันนี้ก็ช่วยให้น้ำไหลผ่านได้ดีนะครับเนาะแล้วก็อีกอันนึงคือมูลไส้เดือนนะครับผมจะใส่สามสูตรนี่ผสมกันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือขิงว่างครับผมไปทดลองปลูกหลุมแรกกันเลยครับผมมา เราต้องขุดลึกครับแล้วก็พรวนข้างใต้ อย่างนี้ อ่าเห็นไหมครับเป็นเป็นดินทรายเนาะดินปลูกที่เขาเตรียมไว้ครับมาใส่ ดินก้ามปูครับ เขาว่าดี ก็ใส่มันลงไปครับ ใส่ลงไปผสมครับ หนึ่ง สองเอาจากครึ่งถุงครับ อันนี้เป็น แกบครับแกบดำผสมดินครับ อ่า แกบดำนี่ใส่ได้ทุกอย่างครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นดินเค็มหน่อยนึงใส่กำเดียวพอ เท่านี้พอ มูลไส้เดือนครับแล้วก็เอากิ่งว่ามาใส่ครับขี้วัวนะครับผสมกันลงไป คันถือบ่ถึงไหนซอยแนะนำผมนะครับผมเกษตรน้องใหม่ครับเราค่อยมาเบิ่งนำกันว่าผ่านไปอีกเดือนนึงมื้อนี้วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดครับอีกประมาณวันที่ใกล้ๆสิงหาผมอาจจะมาถ่ายเบิ่งทีนึงผ่านไปเดือนนึงบ่ใหญ่ปานใดเนาะอันนี้ ทดลองปลูกไปกันโอเคกับประมาณนี้ครับอันนี้ถุงที่เขาห่อมานะครับก่อนการขนส่งครับต้องแกะดีๆเมื่อกี้ผมแกะไปถุงนึงดินแตกบ่รู้ว่ารอดบ่รอดครับ นี่ครับพยายามหาอุปกรณ์ที่แบบ support เขาด้วยครับมองสั้นดินแตกแน่เลยครับนี่หากเดินแล้วนะครับ มีหากแล้วนะ นี่ครับปลูกประมาณนี้ครับ แล้วก็ดินลงไปครับ โอเคตัวนี้สวยงามครับ กดประมาณนี้อย่าให้ดินเกาแตกปลูกให้มันเสมอดินเกาไว้ครับกดแน่นๆจักหน่อยให้พอเขาได้อุ้มต้นพันธุ์ อ่ะประมาณนี้ครับแล้วก็หดน้ำตาม โอเคครับสวยงามครับต้นนี้แล้วก็เอาไม้ไผ่มาปักให้เขาเลื้อยขึ้นไปเวลาปักก็จะปักใส่ดินปลูกเขาได้ครับปักข้างๆครับ นี่ครับ หามุมครับ ประมาณนี้ แล้วเขาก็เลื่อยขึ้นไปเอง อันนี้ลมก็อัดมันจักหน่อย โอเคคราวนี้ ผมก็จะล้อมไก่ครับขุดหลุมซีด้านครับ อ่ะเอาหลักมาลงบัดนี้ ไม้ที่เขาเตรียมไว้ครับ กั้นไก่ อ้าวปักลงไปบัดนี้ไม่ต้องสวยงามครับเอาแค่มันกั้นไก่อยู่ อัดมันลงไปเพราะมันบ่ล่ม มันดีมันคงเห็ดจังสี่สี่ด้านเลยครับ สูงบ่ท้อกันว่าเป็นหยังครับ เราต้องการล้อมแค่ทั้งใต้ไก่มันบ่บินเข้าไปทั้งเทิงหรอก แค่กันบ่ให้มันย่างเข้าไปเคลียร์ ผมลืมอีกอย่างนึงครับต้องหาเฟียงมาคุ้มเกษตรน้องไม้เลยผมเนี่ย ลืมไปเรื่อย มือไม้ครับมือไม้น้องไม้พร้อม เบิ่งไปน้ำกันครับคันผมเฮ็ดได้ผลผลิตทุกคนก็เฮ็ดได้ครับ อ้าวแบบนี้เรียบร้อยปลูกเสร็จแล้วก็จะมี นี่ครับกันไก่ของมะจิกนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้หาหญ้ามาคุ้มนะครับอันนี้เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งสองต้นก่อนนะครับเนาะนี่ต้นนั่นทั้งหลังแล้วก็ต้นนี้ครับปลูกวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดครับผมเดี๋ยวอีกเดือนนึงครับมาเบิ่งกันอันนี้ความยาวผมให้ประมาณสองคืบครับจำไว้นะครับสองคืบอีกเดือนนึงจะยาวพ้นตะไคร้หรือเปล่านะครับคันผู้ใดสนใจผักสาบหรือผักอีนูนะครับอันนี้ผมเป็นเกษตรน้องใหม่ครับทดลองปลูกอยู่โคราชครับคันผมปลูกได้ทุกคนก็ปลูกได้ครับโอเคเดี๋ยวเบิ้งไปน้ำกันครับปลูกให้เบิ้งประมาณสองต้นเนาะเดี๋ยวที่เดี๋ยวให้พ่อกับแม่มาปลูกโซนต่อไปครับโอเคมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมนะครับช่องเกษตรน้องใหม่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเบิ้งไปน้ำกันครับคันผมเฮ็ดได้ทุกคนก็เฮ็ดได้ครับผมสวัสดีครับ